ฆ่าคนด้วยการทุบหน้านี่ยังพอว่า แต่ทำไมต้องทุบหน้าหมา เฮ้ย
หมาตาย คงมีใครเอามาฝังไว้ครับ
แปลกนะ มีใครกล้าเอาหมาตายมาฝังในเขตห่วงห้ามด้วยเหรอ
ผู้กำกับ หน้าหมา มัน
ไม่ได้ตายธรรมดาแน่ๆ ถูกฆ่า และทุบหน้าจนเละ เหมือนศพเมื่อคืน ถ่ายรูปไว้ทุกมุมแล้วเอาศพกลับไป
ครับท่าน
ฆ่าคนด้วยการทุบหน้านี่ยังพอว่า แต่ทำไมต้องทุบหน้าหมา เฮ้ย
โหโดนทุบจนหัวแบะเลยอะ ไม่รู้ใครทำใจร้ายจังนะคะ
มันตายมากี่วันแล้วก็ไม่รู้กลิ่นเหม็นเน่าขนาดเนี้ย
ดูดิ
โอ้ย
จริงค่ะหัวแบะเลยอะ
ขอโทษนะครับขอผมดูหน่อยครับ
ค่ะคุณตำรวจ ไม่รู้ใครฆ่าแมวค่ะน่าจะตายมาหลายวันแล้วกลิ่นเหม็นเน่าคุ้งไปทั่วเลยค่ะ คุณตำรวจต้องช่วยจับให้ได้นะคะ
โอ้หัวแบะเลยอะ
ใจร้ายมากเลยอ่ะ ตีซะหัวแบะเลยดูดิ
โอ้ใคร ใจร้ายมากเลยอะ
ฆ่าเฉยๆก็แย่อยู่แล้วยังจะตีเขาอีก
สตรีมแล้วที่ Monomax เท่านั้น